ครับผมก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ อยู่ที่นะครับ อบต.คำผงนะครับ ตำบลคำผงอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ซึ่ง ที่ตรงนี้นะครับผมนะครับเห็นแล้วนะครับก็ รู้สึกว่านะครับ เป็น สถานที่ที่หนึ่งที่ของหน่วยงานราชการนะครับควรที่จะ อยากให้มี นะครับ อยากให้มีทุก อบต.นะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็น สวนสมุนไพรนะครับซึ่งนะครับเป็นการส่งเสริมนะครับให้ ชุมชนนะครับ ได้ มี ปลูกสมุนไพรนะครับไว้ใช้นะครับ ในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับซึ่ง ตรงนี้ ก็มีสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับ อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือ ต้นเพกานะครับซึ่ง โดยส่วนมากแล้วนะครับ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่อยู่ พื้นดินนะครับใน ของไทยเรานะครับ หรือว่าในโลกของเราก็ว่าได้นะครับก็ทั้งมีประโยชน์และโทษนะครับ ซึ่งถ้าใครมีองค์ความรู้นะครับในการ มาสกัดนะครับมาสกัดเป็น ยานะครับก็ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับในการรักษาโรคต่างๆนะครับให้ เรามีชีวิตที่ดีนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลคำผงเนาะ ก็ เห็นภาพบรรยากาศนะครับบริบทต่างๆนะครับซึ่งอยู่ท่ามกลาง ป่าไม้นะครับ ซึ่งนะครับ รู้สึกว่านะครับในการสร้างสมดุลนะครับสร้างบรรยากาศ ของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ทางอบต.ก็ได้มีโครงการนะครับ เป็นสวนสมุนไพรนะครับซึ่งเป็นการต่อยอดอย่างหนึ่งในการ มีพัฒนาศักยภาพนะครับ ในการ บริหารจัดการนะครับของพื้นที่นะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็ หน้าแล้งนะครับมันก็ พืชบางอย่างนะครับก็ มันจะ แห้งโดยธรรมชาตินะครับใบมันแห้งอันนี้น่าจะเป็นขมิ้นชันนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ หรือว่าต้นพะไลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ว่า ไม่มีป้ายบอกเนาะ โดยที่ผมนะครับได้สัมผัสนะครับซึ่งครั้งหนึ่งนะครับ อบต.คำผงนี้ผมเคย เป็น ครูศูนย์นะครับครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับ ของตำบลคำผงนะครับก็ได้ช่วย ที่ครูกศน.ตำบลนะครับ ทำงานในการส่งเสริมในการ จัดการเรียนการสอนนะครับแต่ ตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ที่ ตำบลระเวียงนะครับ โดย ปกติแล้วนะครับซึ่ง ช่วงจะพูดถึงบรรยากาศนะครับของ บริเวณป่านี่นะครับก็เป็น แหล่งอาหาร นะครับอย่างดี ของ คนในชุมชนนะครับก็คือ ผู้คนนะครับก็ไปหาเห็ดนะครับก็ได้มาปรุงอาหารหรือว่าที่เหลือจากปรุงอาหารของตนเองแล้วก็นะครับก็ นำมาขายนะครับเพื่อเป็น สร้างรายได้นะครับนี่ก็คือ เป็นสิ่งอย่างหนึ่งก็คือ การเอื้อกันนะครับระหว่าง ชุมชนกับป่าชุมชนนะครับที่ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจะเป็นการ สร้าง ความสมดุลให้กับ ชุมชนและ ผู้คนนะครับ เป็นอย่างดีนะครับผม เราฉะนั้นนะครับถ้าหาก หน่วยงานไหนนะครับป่าเนี่ยเราก็สามารถนะครับปลูก กันเองได้นะครับ ปลูกสร้างกับมือเราได้นะครับ โดย สร้างผืนป่านะครับให้กับ โลกของเรานะครับ โลกของเราจะได้อยู่แบบ สร้างโอโซนที่ดีให้กับโลกของเรานะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ เช่นเดิมครับ ขอความกรุณานะครับท่านนะครับ รบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เช่นเดิมครับผม ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ